ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรมญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านนั้น ข้าพระพุทธเจ้าได้ทูลถามพระองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา เมื่อเราได้รับการช่วยเหลือ จากผู้อื่น เราควรจะตอบแทน คนผู้มีคุณผู้นั้นอย่างไรบ้างเจ้าคะ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามไปแล้ว พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมตอบกลับมา ดังนี้ว่า
พระยาธรรมเอ๋ย เมื่อเรานั้น ได้รับการช่วยเหลือ จากผู้อื่น เราก็จำเป็น ที่จะต้องตอบแทน นั้นเป็นเรื่อง ที่คนดีเขาควรจะทำกัน และการที่เรา ได้รับการช่วยเหลือนั้น ก็ไม่ได้เพียงแค่มาจาก บุคคล แต่ในความเป็นจริงแล้ว การที่เราได้รับความช่วยเหลือนั้น มาจากทุกด้านทุกมุม ทุกสิ่งทุกอย่าง บางที เมื่อเรานั้น กำลังเป็นทุกข์ ลำบาก เราอาจจะได้รับความช่วยเหลือ จากคำพูดดีๆ คำปลอบใจดีๆสักคำหนึ่ง บางที ถ้าเกิดว่าเรานั้น กำลัง หมดเงินหมดทอง ไม่มีเงินทองที่จะใช้จ่าย ก็ได้รับความช่วยเหลือ จากบุคคลผู้อื่น ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเรา ในเรื่องเงินทอง และการที่มีใครสักคนหนึ่ง สิ่งใดสักสิ่งหนึ่ง ที่เขานั้น ช่วยเหลือเราอยู่นั้น ก็สามารถ มาจาก ทั้งคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ญาติพี่น้อง เพื่อนสนิท มิตรสหาย หรือแม้กระทั่งกับคน ที่เราไม่เคยรู้จักเขาเลย แต่ว่าเรานั้น ก็ควรจะตอบแทนอยู่ดี เพราะการที่เรานั้น ได้รับการช่วยเหลือทั้งหลายเหล่านั้น ล้วนแล้วแต่ เป็นสิ่งที่เรา ควรจะได้นำ ควรจะได้ทำ ทำในสิ่ง ที่ก่อเกิดประโยชน์ ในสิ่งที่ได้รับเหล่านั้นให้ดีที่สุด พระยาธรรมเอ๋ย การที่เราได้รับการช่วยเหลือ ตอบแทนท่านทั้งหลายเหล่านั้น ตอบแทนสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ด้วยการ ที่หากว่าเรานี้ มีโอกาส เราก็จะยื่นมือเข้าไปช่วย ในบุคคลผู้นั้น เราก็จะทำสิ่งที่ดีเพื่อตอบแทนนั้น เป็นสิ่งที่สำคัญ และเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งลูกเอ๋ย จึงจะเป็นสิ่ง ตอบแทน และที่สำคัญก็คือ การที่เรานั้น ได้รับความช่วยเหลือมา ไม่ว่าจะจากบุคคลหรือเข้าของสิ่งของ จากคำพูดหรืออะไรก็ตาม หากว่าเรานั้น ปรารถนา ที่จะตอบแทนคุณเหล่านั้น ให้จงนำเอา สิ่งที่ได้รับมา นั้นไปทำให้เกิดประโยชน์เถิดลูก เช่นถ้าใคร พูดดีๆกับเรา แนะนำสิ่งที่ดีกับเรา เราก็นำไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้ก่อเกิดความดี นั่นก็คือการ ตอบแทน ถ้าใคร หยิบยื่นเงินทองมาช่วยเหลือเรา ในวันที่เราขัดสน และเราก็นำเอาเงินทองเหล่านั้น ไปทำในสิ่งที่เกิดประโยชน์ ที่จะเจริญงอกงาม เจริญเติบโต นั่นก็คือการ ตอบแทน ตอบแทนโดยการ ไม่เห็นว่าสิ่งเหล่านั้นไร้ค่า ตอบแทนโดยการนำไป ทำให้ก่อเกิดประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีคุณ เช่นบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านจะสอนสั่ง จะอุ้มชูค้ำหนุนช่วยเหลือเราอะไรก็ตาม หากว่าเราปรารถนา ที่จะตอบแทนพระคุณของท่านเหล่านั้น ก็จงนำเอา ความดีที่ท่านสั่งสอน นำเอาสิ่งที่ท่านสู้อุตสาห์ให้เรามานั้น ไปทำให้ก่อเกิดประโยชน์ ทำให้เกิดมรรคเกิดผล เหมือนบุคคลผู้ให้เมล็ดพืชแก่เราแล้ว เราก็ควรจะนำไปเพาะไปปลูกเพื่อให้เจริญเติบโต ให้งอกงามงอกเงยขึ้นมา เป็นร้อยเท่าทวีคูณ ความดี สิ่งที่ได้รับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีคนช่วยเหลือเรา มีสิ่งของเข้าของ มีสิ่งต่างๆทั้งหลาย มาค้ำหนุนช่วยเหลือเรา เราควรจะมองให้เห็น ในสิ่งที่ได้มาเหล่านั้น อย่างรู้ค่า และนำไป ประพฤติปฏิบัติกระทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะในความเป็นจริงแล้วลูกเอ๋ย ไม่ว่าจะเป็นเรา ไม่ว่าจะเป็นเขา ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม หากเราได้ช่วยเหลือ ใครสักคนหนึ่งไปแล้ว เราก็เพียงเพื่อแค่หวัง ให้บุคคลผู้นั้น ได้ดีขึ้น ได้พ้นทุกข์ ได้เจริญขึ้น เท่านั้นเองลูกเอ๋ย ส่วนเรื่องที่เขาจะกลับมาตอบแทนเราหรือเปล่านั้น มันก็ขึ้นอยู่กับ เขาอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเรา ช่วยเขาไปแล้ว และเขาสามารถ นำเอา สิ่งที่เราช่วยนั้น ไปทำให้ก่อเกิดประโยชน์แก่ตัวของเขา แค่นั้น เราก็ดีใจแล้วลูกเอ๋ย ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ไม่ว่าจะเป็นบุคคล ที่มีพระคุณกับเราทุกๆคน เขาก็เพียงเพื่อแค่หวังให้เรานั้น ได้นำเอาสิ่งที่เขาให้นั้น ไปทำให้ก่อเกิดประโยชน์รู้ค่าในสิ่งที่ได้มาเหล่านั้น ไม่ใช่เอาไปทิ้งไปขว้าง ไม่ใช่เอาไปทำในสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ ฉะนั้นลูกเอ๋ย การที่เราจะตอบแทน บุคคลผู้ที่เขานั้น ทำดีกับเรา ตอบแทนผู้มีพระคุณ ตอบแทนคุณที่ก่อเกิดในทุกสิ่งทุกอย่างที่มาช่วยค้ำหนุนเรา ไม่ว่าจะเป็น บุคคลหรือเข้าของ ก็ให้จงนำเอา สิ่งที่ได้มาเหล่านั้น ไปทำให้ก่อเกิดประโยชน์ แล้วเมื่อมีโอกาส ก็ตอบแทนไป ตามเหตุตามปัจจัยสมควร แต่เรา ก็ไม่ควรเอามาแบกบุญแบกคุณนั้น จนเป็นทุกข์ ให้ปล่อยใจกลางๆปล่อยว่างๆได้รับการช่วยเหลือมาแล้ว จงนำเอาความช่วยเหลือนั้น ไปทำให้เกิดมรรคเกิดผล ต่อไปเท่านั้นก็ดีแล้วลูกเอ๋ย เช่นดัง คุณของพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีในทางธรรมก็เหมือนกันลูกเอ๋ย เพราะว่าเรานั้น เคยได้มีบุญเก่า บุญเก่าจึงค้ำหนุนให้เรานั้น มาเจอบุญใหม่ และบุญเก่านั้น ก็เป็นบุญเป็นคุณเป็นสิ่งที่มาช่วยเหลือเรา ให้เราได้มาเจอกับพระพุทธศาสนา เจอกับธรรมคำสั่งสอน เราก็จงเอาบุญเก่าของเรานั้น มาทำมาต่อมาเติม มาปลูกมาหว่าน ให้ก่อเกิดเจริญงอกงามขึ้นมา อย่าปล่อยให้มันหมดมันเสื่อมไป อย่าปล่อยให้มัน หายไปโดยเปล่าประโยชน์ลูกเอ๋ย บุญเก่านั้นสู้อุตส่าห์มาช่วยเราแล้ว เราก็จงเอาบุญเก่านั้น ไปสร้างไปทำในสิ่ง ที่เป็นบุญใหม่ เป็นสิ่งที่เจริญงอกงามออกดอกออกผลใหม่ลูกเอ๋ย ความดีเมื่อก่อน มาช่วยเราแล้ว เราก็จงเอาความดีนั้น ไปต่อความดี ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป คุณของพระธรรม พระธรรมคำสอนสั่ง สู้อุตส่าห์สั่งสอนเรา ให้ทำความดีแล้ว เราก็จงนำเอาคำสั่งสอนนั้น ไปประพฤติปฏิบัติให้เกิดมรรคเกิดผล เมื่อก่อนนู้น เราได้มีคุณงามความดีเก่า ความดีเหล่านั้น สู้อุตส่าห์ส่งผลมา ช่วยให้เราได้เกิดมาเป็นคน เกิดมาแล้ว ก็ต้องเห็นบุญเห็นคุณ ของความดีที่อุตส่าห์ส่งเรามาเป็นมนุษย์ แล้วจงทำความดีต่อไป อย่าให้มันหมดมันเสื่อมไป อย่าให้มันดับไปลูกเอ๋ย เราได้เกิดมาเป็นคนร่ำรวย ก็เพราะว่า ความดีบุญกุศลเก่านั้น สู้อุตส่าห์ ส่งผลมา ให้เราได้มีความร่ำรวยสุขสบายกายสบายใจ เราก็ต้องนึกถึงบุญถึงคุณ ของสิ่งเหล่านั้นและนำไป ทำให้ก่อเกิดประโยชน์เกิดมรรคเกิดผล พระยาธรรมเอ๋ย การที่เราได้รับการช่วยเหลือนั้น มาจากทุกทางทุกที่ทุกแห่งหน มาจากทั้งบุคคล และ สิ่งที่เราเคยทำเอาไว้ทั้งบุญทั้งคุณ ที่ผ่านมา ทั้งคุณงามความดีสิ่งเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มาช่วยเรา ฉะนั้นเมื่อเราได้รับอะไรมา ได้รับความช่วยเหลือ จากอะไรก็ตาม ให้จงนำสิ่งที่ได้รับมานั้น ไปทำให้ก่อเกิดประโยชน์เถิดลูก แล้วลูกนั้น ก็จะไม่ สูญเปล่าในการได้รับความช่วยเหลือเลย ได้รับความช่วยเหลือจากคน ก็นำเอาความช่วยเหลือนั้นไปทำให้ดีขึ้นในตน ทำให้ตนนั้นเจริญขึ้น ได้รับความช่วยเหลือจากบุญเก่าบารมีเก่า หนุนนำ ก็จงนำเอาบุญเอาคุณนั้นไปสร้างให้เกิดประโยชน์ ได้รับความช่วยเหลือจาก สติและปัญญา ที่หนุนให้เรานั้น รู้มากเพิ่มขึ้น แกร่งมากเพิ่มขึ้น เราก็จงเอาสติและปัญญาต้นทุนเดิมนั้น ไปทำให้ก่อเกิดประโยชน์มากเพิ่มขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่าง มีคุณกับเรา และเป็นต้นทุนที่จะหนุนนำเรา ไปสู่จุดที่ดีขึ้นเรื่อยๆลูกเอ๋ย เปรียบเสมือน เรามีสิ่งใด ที่ก่อขึ้นในเรา ที่เกิดขึ้นกับเรา สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น คือเมล็ดพืช ที่เรานั้น ควรจะนำไปเพาะปลูกลูกเอ๋ย เราจึงจะไม่สิ้น จากความดีทั้งหลาย ถ้าเกิดว่าเรา ได้รับการช่วยเหลือมา เหมือนมีคนนำเมล็ดพืชมาให้ แต่เรากินซะหมด ไม่เอาไปปลูกไปหว่าน ได้รับความช่วยเหลือมา ก็นั่งกินนอนกินอยู่กับความช่วยเหลือนั้น ท้ายที่สุด สิ่งที่ได้รับความช่วยเหลือนั้นก็หมดไปหายไป คนคนหนึ่ง ที่เขาช่วยเราแล้วช่วยเราอีก แต่เราก็ไม่ยอมทำให้เราเจริญรุ่งเรืองขึ้น ยิ่งมีคนช่วยมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้ใจมากเท่านั้น ยิ่งนั่งกินนอนกิน ไม่ทำสิ่งใด ไม่ทำให้เกิดมรรคเกิดผลเพียงใด อีกหน่อยบุคคลเหล่านั้นเขาก็จะไม่ช่วยเราอีกลูกเอ๋ย ไม่ว่าเราจะมีเงินทอง จะมีอะไรก็ตาม หากเราไม่เห็นประโยชน์ ในสิ่งเหล่านั้นและนำไปสร้างให้เกิดประโยชน์ สร้างบุญสร้างสิ่งที่ดี รู้จักเผื่อแผ่ช่วยเหลือผู้อื่น อีกหน่อยเงินทองเหล่านั้น ก็หมดไปเพราะเรา ไม่นำไปสร้างไปทำสิ่งที่เกิดประโยชน์ ถ้าเกิดว่าเรานี้ ได้อะไรมาก็ตามลูกเอ๋ย จงระลึกนึกถึงบุญถึงคุณของสิ่งนั้น และนำไป เพาะปลูกโดยการประพฤติปฏิบัติกระทำให้เกิดมรรคเกิดผลขึ้นมา เรื่อยๆทำไป จนกว่าเรานั้นเป็นผู้มีบุญจนกว่าเรานั้นจะได้พบกับความพ้นทุกข์คือหลุดจากวัฏสงสารนี้ไปลูกเอ๋ย จึงจะเป็นการตอบแทนพระคุณผู้มีคุณอย่างแท้จริง
สาธุ